ผ่านไปยังไงนะครับ หรือว่า คำพูดอะไรใด ๆนะครับ ที่ ลุงได้พูดไปนะครับ ผ่านโซเชียลเนี่ยนะครับ ก็นานเนิ่นนานมาแล้วแหละนะครับ มันก็คงจะ ถึงเวลานะครับ ก็คงจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะครับ ที่จะ พูดนะครับในไลฟ์นี้นะครับ เกี่ยวกับ พี่นาทีนะครับ นะ ลุงก็ถือว่าลุงให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสในการกลับตัวนะครับ ปรับตัว ให้เข้ากับลุงช่างให้ได้นะครับ วันนี้ก็ได้เห็นคลิปนะครับของพี่นาทีออกมานะครับ ที่มีภาพ นะครับ ยกมือไหว้ ตากับยายนะครับ เหมือนจะทำคอนเทนต์อะไรบางอย่างนะครับ ที่จะเข้าไปขอขมงขอขมานะครับ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของพี่นาทีนะครับ โดยชอบ ธรรมนะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ประกาศตรงนี้เลยนะครับ ว่าการกระทำของพี่นาทีนะครับ ไม่เกี่ยวกับลุงช่าง อย่านะครับ อย่าดึงเอาลุงช่างกับป้าสวนผักลงไปเกี่ยวนะครับ นะ พี่นาทีจะไป StreamYard อยู่ในช่องโรด นะคุยกับป๋าช่างแม่ง คุยกับอาจารย์พีรชัด หรือกับพี่ธนันอะไรก็แล้วแต่นะครับ การที่จะเอาไหลไม่เอาไหลนะครับ วันนี้นะครับจะย้ำนะครับ นะ จากใจนะครับ ลูกผู้ชายคนนี้นะครับ การที่นะครับลุงช่างถูกเหยียบย่ำนะครับ ถูกเหยียบย่ำด้วยคำพูด นะทั้งกิริยาท่าทางนะครับ มาตลอดระยะเวลานะครับ ที่ลุงช่าง ดิ้นรนต่อสู้ นะ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ไม่มีใครเจ็บปวด นะเท่าลุงช่าง แน่นอน นะ ตอนนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าการกระทำของพี่นาทีนะครับ วันนี้ลุงคงให้อภัยไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอประกาศณไลฟ์นี้เลยนะครับ การกระทำทุกอย่างของพี่นาทีนะครับ ต่อไปลุงช่างจะไม่ขอ นะครับ ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับการกระทำของพี่นาทีทุกกรณีนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ลุงจะออกมาไลฟ์สดประกาศนะครับ ว่า จุดยืนของลุงนะครับ คือนะครับ สู้คดีถึงที่สุด นะ ส่วนการทำธุรกิจก็คือธุรกิจนะครับ ส่วนการกระทำของพี่นาที พี่ทีมจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ นับตั้งแต่วันนี้ชั่วโมงนี้นะครับ การกระทำของพี่นาที นะครับ หรือช่องค่อยนาทีขยี้ข่าวนะครับ ไม่เกี่ยวกับลุงนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ลุงจะไม่พูดถึงนะครับ คนชื่อนี้อีกนะครับ ย้ำให้ FC ทุกท่านทราบนะครับ ว่าการกระทำของ พี่นาทีนะครับ ในวันนี้ ทำให้ ลุงช่าง คิดว่าลุงช่างน่าจะตัดสินใจดีที่สุดแล้วนะครับ ในการที่จะ ไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะครับ กับพี่นาที ทุกๆกรณีนะครับ นะตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปนะครับ นะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับ พี่นาทีอีกนะครับ ลุงช่างจะจำแต่สิ่งที่ดีนะครับ การที่ ลุงช่างนะครับได้ให้สติ ได้พูดได้คุย ได้หารือกับเพื่อนๆ กับการกระทำ วันนี้พี่น่าจะเลือกเส้นทางของพี่แล้ว นะ พี่คงเลือกที่จะ ดึงไอ้แป้งมาให้ได้ นะจากการกระทำของพี่เองนะไม่มีใครไป สามารถไปควบคุมพี่นาทีได้ นะต่อไปก็ ขอให้เดินทางใครทางมันนะครับ ต่อไปนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านจำแต่สิ่งดีๆนะครับเกี่ยวกับพี่นาทีไว้นะลุงช่างก็จะจำแต่สิ่งที่ดีๆของพี่นาทีไว้ นะการร่วมงานการทำงานด้วยกันทุกอย่างนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ในชีวิตนี้นะครับ ต่อไปก็คง ไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับทำให้ลุงได้เห็นว่า ต่อให้ใครจะห้ามอะไรขนาดไหนนะครับพี่นาทีก็ไม่มีทางที่จะกลับมาเหมือนเป็นพี่นาทีคนเดิม นะก็คงจะดึงดันดึงไอ้แป้งมาจนได้นะครับ ย้ำนะครับ ลุงไม่มีทางที่จะเอาไอ้แป้งนะครับ มาร่วมสังคายนากับลุงได้นะครับใครจะคิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ป้าสวนผักจะคิดอะไรก็เรื่องของป้านะครับลุงเชื่อว่าป้าสวนผักยืนเคียงข้างลุงช่าง เสมอและก็ตลอดไป นะ วันนี้นะครับ ลุงก็ พยายามที่จะ ไม่พูดถึงแล้วแหละ พยายามที่จะให้ FC ทุกท่าน ได้เห็น การทำคุณงามความดี นะการทำบุญต่างๆนะไม่อยากให้ทะเลาะกัน อยากให้หยุด อยากให้หยุดหยุดได้แล้วนะอุตส่าห์วันนี้ ขึ้นไลฟ์สดช่วงกลางวันบอกว่าหยุดสักที นั่นคือเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย นะต่อไปก็ ขอให้พี่นาทีโชคดีนะครับ พี่นาทีจะทำอะไรก็เรื่องของพี่นาที นะไม่เกี่ยวกับลุงแล้วนะครับไม่เกี่ยวกับลุงช่างแล้วนะ การกระทำใดๆต่อไปนี้นะครับต่างคนต่างอยู่ นะครับอยากทำอะไรทำเลยนะครับตามสบายต่อไปลุงช่างก็จะไม่พูด นะที่ผ่านมา ถือว่าเป็นคนที่สนิท มากคนหนึ่ง นะ แต่ การกระทำซ้ำๆทำให้ลุงช่างนะครับต้อง ออกมาตัดสินใจในการกระทำครั้งนี้นะครับ ถึงแม้ว่า FC ท่านใดนะครับจะไม่ถูกใจต้องขออภัยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับที่ เคย ให้ความรักความเมตตานะครับกับลุงช่าง นะกับการกระทำของพี่นาทีตลอดมานะครับ ต่อไปก็คงเป็น เรื่องของแต่ละคนละใครจะทำอะไรปล่อยเขานะครับ วันนี้ลุงช่างขอประกาศนะครับ ยุติ นะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนชื่อนาทีอีกแล้วนะครับ ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ที่ลุงได้ประกาศชัดเจนนะครับ นะต่อไปก็ทางใครทางมันนะครับ รับจากวันนี้นะครับ จะมาดุมาด่าหรือจะมาว่าอะไรลุงตามสบายนะครับ ตามสบาย ถือว่า เป็นฟังเส้นสุดท้ายแล้วที่จะพูดถึงนะครับ เพราะว่าการที่พี่จะวกไปวนมาอยู่กับเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้ จะไปขอขมาคนนั้นคนนี้ หรือทำนู่นทำนี่ทำนั่น วนเวียนอยู่แค่นี้นะ ก็ขอประกาศตรงนี้แล้วกันนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ลุงพยายามที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับทางฝั่งนู้นนะครับ ต่างคนต่างอยู่ นะครับ หน้าที่ของใครของมันนะ ไม่วนเวียนมาหากันอีก นะ ทุกคนต่างมีหน้าที่ นะไอ้แป้งก็มีหน้าที่ของไอ้แป้งไปนะดูแลครอบครัวฝั่งนู้นไป นะลุงช่างกับป้าสนผักอยู่ที่นี่ก็สบายดี นะไม่ขอยุ่งเกี่ยว โดยเฉพาะลุงช่างนะครับ ส่วนป้าสนผักใน FC ทุกท่านถามใจป้าสนผัก แต่เชื่อว่าป้าสนผักยังคง ยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างกับลุงช่างเสมอ เพราะว่าป้าสนผักกับลุงเป็นครอบครัวเดียวกัน เราจะดูแลครอบครัวของเรา ด้วยขาทั้งสองข้าง แขนทั้งสองข้างของเรากับหนึ่งมันสมอง สองมันสมองของป้าสนผัก เราจะขอดูแลนะครับ ครอบครัวเราเองนะครับ